เฮ็ดท่าทางเท่ๆ นี่เนี่ยดึงอะ โอ้ เอามันมั่นใจนี่ติ
สาม โอ้ เด้อ ปลาเข็งทั้งนั้น
โอ้ บักอันนี้ค่ำมามักปลาเข็งเนาะ โอ้ หมานปลาเข็งตัวนี้ เออ หมานคักพี่น้องพุ้น สามโต
จับช่วยเนี่ย
หมานอีหลีอีหลอ
โอ้ย เสียง
หมานคักๆ
เดี๋ยวขอโยนกันนะ
อ๋อ
เอาไปก่อนนะ
หมานคักๆ พี่น้อง ค่ำมาละหมานอยู่ สามโต ด่างนี่สามโต
เสียงเจ้าคือค่อยแท้
มีปลาเข็งปลานิลเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเอาหมานหมาน เฮ็ดจั่งใดล่ะสิปลดได้ละบาดนี่ มาหาปลดเร็วๆ ปลดยากก็คือปลาเข็งนี่ล่ะ สิเอาตัวใดละก่อน เฒ่า ผู้บ่าว โอ้ ผู้บ่าวคือสีตาเนาะบาด ผู้บ่าวหล่อ เอา เด้อ ขอยว่าแล้ว
โอ้
ขอยว่าแล้วมันสิเลือกปลาเข็งว่ะ
เป็นหยัง
ผู้บ่าวเลือกปลาเข็ง เลือกปลาเข็งก่อนปลานิลแหม มันมักอีหลีตัวนี้ นั่น บ่ใช้เวลาคักขนาดเลยนี่ เห็นบ่ เอา มันคือเลย
เอา เอ๊ะ จวด
บ่เห็นดอก
เจ้าคือเว้าหยัง บ่เห็น บ่เห็น
ไปแล้วตัวหนึ่ง ยังอยู่สอง ปลดให้ไว มีให้บาทหนึ่ง
เอาไปเฮ็ดหยังได้บาทหนึ่งอะ
โอ้ย ซื้อลูกอมแหม ลูกละบาท
ไว้ให้ลูกซื้อกินเถอะ
อมแล้วดูด
ไม่ใช่ไอติม มั่ว
อมแล้วดูดตัว อมแล้วก็ดึงดูดดูด มั่วนี่ไง ถือความ
ดูดปลาแดกอะ
เออ อมแล้วดูด อมแล้วดูดเนี่ย
มันถี่แล้ววะเนี่ย
ไม่ถี่หรอก เบอร์ 5
เจ้าอะขี้ถี่
ขี้ถี่หา ค่ำและ คิดถึงลูกชายแล้วยังไม่ได้กลับบ้านเลยเนี่ย 5 โมงพ่อตกอยู่นี่แหละ
ไปหนี
เฮ็ดท่าทางแหน่ติ ไปละปลา ปลาเข็ง เอ้า คือได้แต่มึงมักปลาเข็งนี่บ่ โอ้ บัก มักปลาเข็งตัวหมอนี่ โอ้ มักคักมักแน่เนาะ ปลาเข็งอะ เออ
ปลดเอา ใครมัก
มึงตั๊วมักเป็นคนตก กูบ่ได้ตกเนาะ ฮ่าฮ่า คนหยังมักแต่ปลาเข็งอยู่นี่ กูว่าเก็บซะเบ็ดม่วน <laughs> ตกคันเดียว ตกคันเดียวนี่ล่ะ ไป ปลดได้บ่น้อบาด ด่างขาดคักๆ บาด กำหัวมันแน่นๆ จีกด่างออก
เบาตรงหัว
ปลดแนวไหนมันจั่งสิปลดง่าย พี่น้อง ปลาเข็งน่ะบอกแหน่ ถ้าไผฮู้อะ ปลดปานนี้ยังบ่ทันออกอยู่ เบิ่งติล่ะ ใช้เวลาเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงพุ้น พุ้น ยังบ่ทันได้อยู่ เขาว่าปลดง่ายๆ นั่นจีกด่างเนาะพี่น้อง จีกด่างออก ออกเร็วเท่านั้น สิว่าสิได้จีกด่างออกอีหลีเนี่ย <laughs> ป่านนี้ยังบ่แล้วอยู่ ได้บ่ล่ะเฒ่า ได้บ่ล่ะเฒ่า
เย็น ออกหัวบ่วะ
เออ ออกหัวหรือออกด่างมา อยู่บ่ด่างขาด จีกขาดพุ้นบ่
ปลาเข็งยอมเลย ปลาเข็ง ปลดยาก
ยกมือไหว้นี่ยังสิปลดง่าย
ไหว้หยังไม่ใช่พระ
ไหว้ดิ มันสิได้ปลดง่าย โอ้ย
ปลาดึงมันเนี่ย